สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft Pocket ไม่ใช่ Minecraft Pocket Edition กันนะครับ เราจะกดเข้าไปกันเลย ตอนนี้ครับเรากำลังจะเข้าเกมเดี๋ยวเรารอนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังสร้างบ้านประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่เราจะมากระโดดกัน ปึ๊ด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 อันนี้คือเรือของเรานี่คือไฟ ทางนี้คือที่ตกปลาทั่วไปนะครับปลาแซลมอนอะไรก็ได้แล้วแต่ปึ๊บโอ้โหบอลลาวา นี่คือฟักทองแล้วก็แตงโมนะครับ เย้อันนี้คือหุ่นยนต์ของเรา เดี๋ยวเราจะมาบินกัน
โอ้ยไป ไปเลย โอ้ยไปเลย
ถ้าเราเอาไปอย่างนี้มันไม่ไข่
เรา มีคนมาซื้อประกาศจำเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะไม่ทำอะไรครับ นี่คือบ้านของคุณนะครับ
พี่ให้ตัวนี้เลย
นี่ หน้าบ้าน
เพราะว่ามันสมบูรณ์ตัวผู้ตัวอื่นยังไม่ค่อยสมบูรณ์เอาไว้ผู้ตัวนี้ เพราะว่า เนี่ยแหละที่เอาเท่าตัวเมียนะ เพราะว่าจะหาผู้มันสมบูรณ์เลยเพราะว่าขวดมันกำลังสมบูรณ์เลย ตัวอื่นมันไม่สมบูรณ์เลยใส่
หาให้น้องเขามั่งอ่ะน้องเขาจะเอาประกาศ
ปล่อยมันอย่าไปยุ่งมัน ประกัดยักษ์เหรอ อ๋อประกัดยักษ์นี่ตัวเมียใส่อะไรก็ได้ เนี่ยไอตัวเมียพวกนี้ก็ได้เหมือนกันไอตัวพวกนี้เพาะเสร็จปุ๊บ ประมาณอีกสัก20 วัน พอมันออกไข่ปุ๊บเราก็เอามันมาให้มันกินอาหารปุ๊บอีก20 วันมันรัดอีก15 วันก็รัดแล้วแต่เราเอาให้มันสมบูรณ์เลยไงก็รัดไข่ นู่นนะนู่นเต็มเลยตัวนี้ นี่ไงตัวผู้ผู้ก็ได้มั้ง ครับแต่ละ20 บาท จะเป็นบางตัวนะครับ20 บาทเป็นบางตัว ครับอันนั้นนะ20เพราะอันนี้มันบางตัวเป็นหลักค้า ลองเลือกดูก่อน ไอ้พวกนี้
ก็ไว้
อันนั้นน่ะพี่เอาตัวละ10 บาทอันนั้นพี่ยกให้นะไอ้ตัวนั้นน่ะ เพราะว่ามันส่งดี
สองอันก็ตัวเมียไปเลยแล้วหนูเพาะไม่เป็นนะ
ตัวเมีย นี่ไง เลือกเอาเลย
เด็กเลยนะ เอาไปแล้วพ่อไม่
อันนี้ก็ตัวเมีย
อันนี้ซุปเปอร์ไบก็มี
อะไรนะอ๋อสีขาว สีขาวก็มี
อันนี้สวยนะ
ฮะ
หางสีทอง
เออไอ ตัวน้อยกำลังเลือกให้แล้ว
หนูหนีหนูหนีหนูหนีอย่ามากวนนะหนีเดี๋ยวพี่จะไปพี่เขา
มากินครับผมทำธุระอยู่ครับ มีคนมาซื้อประกาศเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมาเล่นต่อ โอ้โห มืดเลย
เอาเป็นเม็ดอะใส่สักเม็ดสองเม็ด
ปุ๊ช
หัวอาหารยังไม่มีเลยได้ไม่ป่วย
ตุ๊ช เอ๊ะ
แล้วจ่ายตังค์พี่เขา
กี่บาท
ตัวผู้
มันเป็นอย่างนี้อ้าว ตอนนี้ครับ วันนี้เราจะ วันนี้เดี๋ยว เอาทอดออกก่อน
รู้เวลามันไข่ไหมพี่บอก
แดงบนสุดแดงบนสุดตัวเท่าไหร่อะ
ใส่3 โมงเย็น เราเก็บไว้ทั้งวันเลย3 โมงเย็นพวกเราตัวเมียปล่อยเลย ประมาณไม่บ่ายสองไข่แล้ว เช้าอีกวันเนี่ย
วันนั้นมันเห็นมันรัดกัน10น้ำตัวใหญ่
เราต้องใส่ตัวเย็น
นั่นนะครับ เรา เอ้าอันนี้หายไป มีคนขโมยนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อน
เพราะว่าเราใส่กลางวันนะตอนเช้า ตัวเมียตายหมดอะ
มีคนใส่ขยะแล้ว
ครับไปไหนครับ อันนั้นเหรอ อันนั้นผมเอา15
บุญบุญ
บาท น้องเตยเดี๋ยวอันนี้
พูดตัวเมีย
โอ้ยไม่ต้องวางเอ้ยเอ้ยไม่ต้องวาง
ตัวผู้ครับ ไอ้ตัวผู้
ตุ้ม ไปนะครับแล้วก็พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
น้องเตยอย่าเล่นไปเข้าไปในบ้านเร็ว